แกโดนยึดไป 46,000 ล้าน นะครับแกเหลือ 30,000 ล้าน นะครับเพราะตอนแกเล่นการเมืองจะมี 60,000 แต่หลังจากนั้นก็โดนยึดไปอ้างว่าส่วนนี้เป็นเงินที่ได้มาไม่ชอบ นะแกก็เหลืออีก 30,000 ล้านก็ขอขอบพระคุณนะแกบริจาคเงินเยอะนะเนี่ยบางคนบอกทักษิณไม่เคยบริจาคเงินช่วยเหลือประเทศชาติเลยก็นี่ไง 46,000 นี่ไง นะครับ ผมถือว่าคุณทักษิณก็มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะแต่ช่วงนี้แกก็ด่าแรงอะนะเรื่องค่าจ้างก็เป็นไง ไม่สามารถขึ้นค่าแรงได้คุณทักษิณก็บอกไอ้นายจ้างเฮงซวยนะถ้าที่ผมฟังนะจริงเท็จยังไงไม่รู้ นะครับก็ว่ากันไปก็เป็นลีลาสีสันในการ ขึ้นเวทีการหาเสียงมันต้องมีถ้อยคำแรงๆตามสไตล์ของคนแก่ที่ชื่อลุงทักษิณ นะใครชอบก็เลือกไม่ชอบก็ไปเลือกพรรคส้ม นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกพรรคไหนก็ตามสบาย นะ เราชอบทักษิณสไตล์แบบนี้ก็ว่ากันไปลดแลกแจกแถม นะเตรียมตัวคนชราคนอายุ60รายได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เตรียมรับคนละ10,000 20,000จุกรูใครชอบก็เลือก นะคนยากคนยากคนจนก็อยากได้ตังค์ คุณทักษิณก็เป็นคนแจกตังค์เมื่อคนเดือดร้อนเงินคนอยากได้ตังค์คือคนจน ก็นะอยากได้ตังค์จากคุณทักษิณคุณทักษิณก็ แกก็ไม่ได้ควักตังค์แกจ่ายแกก็เอาเงินภาษีจ่าย นะก็พูดง่ายคนจนอยากได้ตังค์ ทักษิณนโยบายแจกตังค์มันก็เป็นไงมาตรงกัน คนจนก็ยังจะเลือก คุณทักษิณต่อไปหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่ นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะแต่ผมเนี่ยผมไม่ชอบนโยบายประเภทลดแลกแจกแถมโดยเฉพาะ เอาเงินภาษีมาแจกในขณะที่ประเทศชาติยากจนอันนี้ผมส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย ขอความแสดงความเห็นต่างจากคุณทักษิณส่วนคนจนอาจจะเลือกทักษิณก็เลือกไปแต่ผมมองว่า ระยะยาว เอาเงินภาษีซึ่งมีจำกัดแทนที่เอาใช้ในการ ทำอะไรที่มันจำเป็นแบบนี้ นะเช่นค่ารักษาพยาบาลอะไรต่ออะไรต่างๆสร้างอาชีพเอามาแจก นะผมไม่เห็นด้วยมันจะก่อหนี้สาธารณะในระยะยาวก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย นะครับแต่ถ้าใครชอบเนี่ยเราก็อยากได้เงินอยู่แล้วทักษิณก็เอามาแจกเงินใครก็ช่างแม่งอันนั้นก็เลือกกันไป นะครับเรื่องนี้ก็ตรงไปตรงมานะ นะครับว่ากันไปครับ นะ นะครับมีอะไรบ้างครับ ทักษิณไปไหนมาไหนนี่ยิ่งกว่านายกนะ บางคนถามว่าโอ๊ยนายกไปไหนมาไหนยังคนมาต้อนรับน้อยกว่าทักษิณเพราะอะไรครับ ก็นายกก็เป็นแค่นายกแต่ทักษิณเนี่ยเป็นพ่อนายกนะ <laughs> ทักษิณเป็นพ่อนายกเวลาไปไหนมาไหนคนก็ต้องมาต้อนรับเยอะ ล่าสุดเห็นเป็นผู้หญิงเสื้อแดงเอาขวดน้ำเขวี้ยง กระบาลทักษิณก็เกือบโดนทักษิณบอกไม่เป็นไรหรอกคนไทยด้วยกันขอกันกินมากกว่านี้ คนอาจจะมีความเครียดหนี้สินอะไรต่างก็ฝากคุณทักษิณด้วย รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาจะ2 ปีแล้วเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจยังแก้ไม่ได้เลยเห็นคุณทักษิณบอกรัฐบาลของเราเนี่ยเก่งเรื่องแก้เศรษฐกิจปรากฏทุกวันนี้ ข้าวของแพงครับ พี่น้องครับพี่เดพูดจริงไหมข้าวของแพงมากเลยทุกวันนี้แพง นะครับแพงมากเลยครับข้าวของแพงครับ ค่าแรงก็ถูกของก็แพง วันละ300นี่ซื้ออะไรแทบไม่ได้เลยอะนะค่ารถไฟฟ้าก็แพงอะไรก็แพงแพงหมดน้ำมันแพงไฟแพงคุณทักษิณบอกจะทุบค่าไฟ จุกรูนะ จุกรู ที่ดินเอาพายที่ดินเขากระโดงนี่น่าสนใจนะเห็นได้ข่าวว่าที่ดินเอาพายเนี่ย นะครับก็ได้มีการเพิกถอนกลับมาเป็นของวัดและเป็นที่ธรณีสงฆ์การจะขายต่อไปก็ต้องออกกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติ นะครับ นะก็ว่ากันไปนะต่อไปจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ ที่ธรณีสงฆ์ก็ดันเอามาซื้อขายได้ยังไงล่ะ นะเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยก็ ทำผิดกฎหมายไหมล่ะพี่น้องคิดดูอะนะที่ธรณีสงฆ์ที่วัดที่อะไรต่างมาซื้อขายกันนะแล้วก็เอามาทำเป็นสนามกอล์ฟเนี่ยอยากจะบอกว่าจุกรูเลย หลายๆคนก็บอกว่าประเทศไทยมีเงินทำได้ทุกอย่างหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้นะผมก็คิดเอาเองเชื่อเอาเองนะผมนะคิดนะ ต่อไปที่หลวงก็เอามาขายได้ดิที่การรถไฟก็ขายได้หรือเปล่า นะที่ธรณีสงฆ์ยังมาขายได้เลยนะมันประเทศไทยนี่มันทำได้ทุกอย่างนะคนจีนคนต่างประเทศถึงอยากอยู่ประเทศไทยเพราะอะไร เจอจ่ายจบหรือเปล่า มาทำความผิดพอโดนเจ้าที่จับปุ๊บก็จ่ายก็เป็นไงจบ คนต่างชาติเลยอยากมาลงทุนเมืองไทยเพราะอะไรฮะ ขนาดขายโทรศัพท์มือถือยังใส่แอปเงินกู้เถื่อนไว้เลย พอโดนจับได้ก็โอ้ผมขอโทษนะครับ I'm sorry I'm sorry จุกรู I'm sorry เรื่องเงียบไปแล้วครับจบ สักพักก็มีข่าวใหม่มากบเรียบร้อย นะครับนะถ้าจับได้เราก็เป็นไงโอ้ I'm sorry จุกรู I'm sorry Thailand if you have money enough you can do in Thailand นะครับนะมันก็จะกลายเป็นความเชื่อแบบนั้นไปว่า ช่างมันนะทำอะไรเทาๆมาเราขายมือถือก็ยัดแอปเงินกู้เข้าไป นะครับเดี๋ยวพอจับได้ก็เป็นไง I'm sorry I'm so sorry นะครับ นะครับ ต่อไปเราจะไม่ทำอีกแล้วครับ นะและต่อไปถ้าเราจะทำเราจะทำเนียนๆหน่อยไม่ให้ถูกจับได้ครับก็จบไปแล้วคือบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่เป็นสวรรค์ ของอาชญากรหรือไม่อันนี้เขาก็ตั้งคำถามกันนะ ใครจะก่อการใครจะก่ออาชญากรรมก็มาที่นี่ จะมาลักลอบวางยาพิษก็มาที่นี่จำได้ไหมเรื่องชาวเวียดนามวางยาพิษที่โรงแรมดัง ใครจะดักยิงดักฆ่ากันทะเลาะกันอยู่ประเทศไหนมาจากฝรั่งเศสมาจากกัมพูชา ก็ มาตายกันที่นี่หมด นะมานัก ดารานักแสดงจีนลงจากเครื่องบินสุวรรณภูมิก็มีพวกอุ้มไปโกนหัวไปต่างประเทศเลย นะจะมาโกงคริปโตกันก็มาที่นี่ อะไรอะไรกันเนี่ยค้าอาวุธก็ที่นี่พ่อค้าแห่งความตายอะไรต่างๆ คือ มีคนเขาล้อเลียนประเทศไทยว่าเป็นสวรรค์ของอาชญากรหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวเขาไอ้นี่ไม่รักชาติทำลายประเทศชาติเอาความจริงมาพูดจุกรูการพนันก็เต็มบ้านเต็มเมือง นะครับอยากจะตั้งบ่อนเบิร์นอะไรเดี๋ยวก็ไม่ไรรัฐบาลออกกฎหมายให้ เดี๋ยวก็มีคาสิโนและมี entertainment complex ลงทุนเป็นแสนแสนล้าน นะไม่เป็นไรเราเร่งรัดเลยช้าไม่ได้กฎหมายพวกนี้ต้องรีบ นะครับ ผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติต้องมาก่อนจุกรู เปิดบ่อนการพนันเสรีเปิด entertainment complex ผลประโยชน์ประเทศชาติยังไงวะกูก็ยังงงอยู่ นะครับ ไม่เข้าใจนะผมดูแล้วมันก็คือการอะไรเปิดบ่อนการพนันเสรีนั่นเอง นะครับแล้วบอกจะสามารถแก้ปัญหาการพนันได้โอ้โหไม่มีแล้วมันจะกลายเป็นเพิ่มเจ้าของบ่อนขึ้นมาอีกหนึ่งบ่อนหรือเปล่า นะไอ้พวกพนันออนไลน์ก็เหมือนเดิมอะ ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเปิดไปที่ไหนแม่งเจอแต่ พนันออนไลน์เต็มไปหมด นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าพี่เดก็พูดตรงไปตรงมา ใครด่าก็ไม่ว่าหรอกนะ นะครับยอมรับคำด่านะครับแต่ว่าขอเป็นปากเสียงขอพูดแม่งทุกวันเนี่ยพนันออนไลน์แม่งมีทุกวันทุกวันทุกวันเปิดไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งนั้นนะแต่แม่งอยู่ได้เพราะอะไรจ่ายทุกเดือน จ่ายตรง เขาจะจับก็เจ้าหน้าที่บางหน่วยงานจะจับก็ต่อเมื่อแม่งอะไรขาดส่งค่างวดจุกรู ถ้าขาดส่งค่างวดก็จับ